ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับ Mc Oat นะครับ วันนี้ก็จะมีวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นของการฟาร์มเด็กนะครับ ฟาร์มยังไง ที่แบบว่าเราจะต้องได้ออก skill ก่อน แล้วก็มี trick การฟาร์มบี้แบบง่ายๆไม่เหนื่อยครับ ขั้นแรกเราก็ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ เข้าไปที่ผจญภัยนะครับ โดยทางทีมงานเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่า มันเป็น bug ตั้งแต่การอัปเดตมาครับ เนี่ยสมมุติถ้าเรากด auto นะครับ จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวทางฝั่ง monster เนี่ยต้องออก skill ก่อนเราครับ เนี่ยครับ นะครับ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกดแบบไม่ auto นะครับ ให้สังเกตตรงด้านซ้ายเนี่ยครับ skill อัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ฝั่งเราหรือว่าฝั่งศัตรูจะออกก่อนครับ เนี่ยครับ เป็นทางเราที่ออก skill ก่อนนะครับ คือในส่วนอื่นๆมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ รู้สึกมังกรก็จะมีด้วยนะครับ จะโดนด้วย กรณีนี้มังกรจะออก skill ก่อน โอเคนะครับ คราวนี้ก็หมดปัญหาไปสำหรับว่า ทาง monster ออก skill ก่อนเรา อ๋อ แล้วก็ข้อที่2นะครับ ก็จะเป็น trick ของการฟาร์ม ruby แบบง่ายๆนะครับ ก็คือ ลองสังเกตกุญแจฟรีตรงนี้นะครับ เวลาเราทำกิจกรรมอื่นๆเสร็จแล้วปุ๊บ เราฟาร์มบี้ครบแล้ว 200 ต่อวัน เราก็จะเห็นได้ว่า monster เราเนี่ย อย่างวันเสาร์อาทิตย์นี้มันเยอะมาก ก็ให้เราใส่ลงไปเนี่ยครับ ฟาร์มให้จนถึงเลเวล 29 แล้วเราก็เปลี่ยนชุดใหม่เข้ามา เวลากุญแจฟรีมาเราก็จิ้มเข้าไปเรื่อยๆ พอวันรุ่งขึ้นมาเงี้ย เราก็มาใช้แค่กุญแจเดียวเนี่ย เราก็จะได้ละ 2 4 6 8 8 ruby ต่อวันนะครับ มันก็จะต่อครั้งนะครับ ต่อหนึ่งกุญแจ ปกติเราสมมุติว่าถ้าเราฟาร์มใน map ปกติเนี่ย มันต้องใช้ 8 กุญแจ ต่อเลเวล monster 30 ต่อหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็โอกาสที่มันจะฟาร์มครบทั้ง 4 ตัวมันก็ลำบาก เพราะว่ามันเกิด bug ขึ้นมาเนี่ยครับ โอเคนะครับสำหรับผู้เล่นที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสนใจสอบถามได้อีกนะครับผม อันนี้ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่สงสัยหรือว่าผู้เล่นเก่าที่แบบว่าไม่ได้เข้าไปอ่านในเพจนะครับ ว่ามีบั๊กอะไรขึ้นมาบ้าง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันในครั้งนี้กราบสวัสดีครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ